เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนรถชนรถชน
สวัสดีค่ะ พี่เพชรกำลังทำอะไรอยู่คะ ทำเป็นรถครับ อ๋อ ประดิษฐ์รถใช่ไหมคะ แบบไหนเหรอคะ คือแบบก็อันนี้จะเป็นแบบโครงสร้าง โครงสร้างแบบนี้ พี่เพชรอธิบายหลักการได้ไหมคะ
ตรงนี้ผมก็จะวางรังถ่านไว้แล้วก็เป็นจะเป็นดำแล้วก็แดงครับ ผมจะนี้ เสียบ ใส่มอเตอร์ครับ แล้วก็เอา ใบพัดนะครับ เสียบตรงมอเตอร์ด้านหน้าครับ แล้วล้อมก็จะหมุน
อ๋อ หมายความว่ารถคันนี้ก็จะขับเคลื่อนด้วยพลังงานลมใช่ไหมคะ
ครับผมประมาณนั้น
อ๋อ จะรอดูผลงานของเพลงนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ล้อมัน ล้อมันเขมันไม่ตรง ผู้ขังมันต้อง
เอ้ย อันนี้ผลงานมีชื่อว่าอะไรครับคุณเท้าครับ
เอาคุณเพครับ
เจ็ตซักกระเบิดครับ
อะไรนะ
เจ็ตซักกระเบิดครับ
เจ๊กสักกระเบิดโอเค ติดติดรถติด รถติด
โอ้เพลงมันหนักข้าง
ปัญหาของมันคืออะไรคะ
เออไอตรงนี้ครับ มันค่อนข้างที่จะเกะกะเกินไปครับ
ตรงนี้
เดี๋ยวต้องไปแก้ให้มันเล็กลงหน่อยครับ
อาจะรอดูผลงานนะฮะ
ครับผม
ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนรถชนรถชน หนึ่งสองสาม โอ้ยลงแล้ว นอผลงานของพี่อาร์มชื่อว่าอะไรครับ รถคันนี้ชื่อว่าอะไรครับ ยังไม่ได้คิดเหรอครับ
ครับ
มีปัญหาอะไรในการที่รถคันนี้วิ่งไหมครับ
มีครับ
เรื่องอะไรครับ
ล้อเบี้ยวครับ
ล้อเบี้ยว แก้ปัญหาได้ไหมครับ
ได้
โอเค รอติดตามครับผม อันนี้ผลงานชื่อว่าอะไรคะ
เออมันคือมันคือใบพัดลมอะค่ะครูมันจะมันจะเย็น
ใบพัดลม โอเค ลองปิดปิดให้ดูหน่อยค่ะ อ่ะเปิด
เขาไม่เพลงเล่นนี่เลย
หนึ่ง
ไป แล้วไปแล้ว ไปไปโอ้โหโอ้โห
มาสิ มา
โอ้โหโอ้โห โอ้โห อ่ะช่วยกันช่วยช่วย